สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สำหรับเทปนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการ เร่งสีนะครับทำให้ภาพมันสีสดขึ้นสีสวยขึ้นนะฮะ ในกรณีที่ เราทำการถ่ายภาพออกมาแล้วรู้สึกว่าภาพมันสีมันซีดไปหรือว่า ภาพมัน contrast ค่อนข้างที่จะต่ำหรือว่ามัน ไม่สวยนะครับสีเขียวมันไม่เขียวจริงเหลืองมันไม่เหลืองจริงยกตัวอย่างเช่นภาพนี้นะครับที่ เป็นภาพตัวอย่างที่ผมยกมา รู้สึกว่ามันออกจะขาวๆไปนิดนึงนะครับ contrast มันหายไปสีมันไม่เข้มไม่สดอาจจะเป็นเพราะว่าถ่ายมา over ไปหนึ่ง stop หรือว่า แสงมัน แสงมันเกินนะครับภาพมันขาวเกินไปทีนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการที่เราจะปรับให้สีมัน contrast สูงขึ้นแล้วก็สีสดขึ้นสวยขึ้นนะครับ โดยที่นี้ผม จะใช้คำสั่งนะครับ ในการใช้เรื่องของโหมดนะครับเปลี่ยนโหมดให้เป็น Lab Color แล้วก็ปรับในส่วนของ Channel นะครับ เราเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับ อันดับแรกเมื่อเปิดภาพมามาแล้วนะครับภาพที่ได้มาก็จะเป็น ภาพมาประมาณนี้นะครับก็สีก็จะซีดๆหน่อยนะครับทีนี้ผมก็จะไปที่ image นะครับไปแท็บเมนูบาร์ข้างบนนะฮะไปที่เอาไปที่โหมดนะฮะ เราก็จะเห็นว่า ตอนนี้เนี่ย ภาพต้นฉบับที่เราเปิดมาเนี่ยแท็บมันจะอยู่ที่ว่า จะติ๊กถูกถูกตรง อาร์ จี บี Color นะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นโหมดปกตินะครับเป็นโหมดการแสดงผลทางจอมอนิเตอร์นะครับทีนี้เราจะเปลี่ยนเป็น Lab Color ครับ อ่ะอาจจะยังเมื่อเปลี่ยนไปแล้วอาจจะยังไม่เห็นความแตกต่างทีนี้เราจะมาดูกันว่าอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลง ดูที่ Channel Mix นะฮะ ในแท็บของ Channel นะฮะเราจะอยู่ติดกับ ในส่วนของ Layer นะครับ เรามาดูกันนะฮะ ทีนี้เมื่อเราได้แท็บ Channel ขึ้นมาแล้วมันจะมีอยู่สี่แท็บขึ้นมาฮะให้ท่านคลิกที่ A นะครับ จากนั้นไปที่คำสั่งเหมือนเดิมนะครับแต่ทีนี้ไปที่ Adjust เพื่อกด Curve ให้ดึงขึ้นมานะครับ ที่เราก็ปรับพารามิเตอร์ตรง Curve ตรงนี้นะครับ ปรับเท่าไหร่ก็ได้แต่อย่าให้เยอะเกินเยอะเกินที่ภาพจะเสียรายละเอียดนะครับที่ในที่นี้ผมลองไว้ที่ หนึ่งร้อยก่อนนะครับ ส่วนด้านล่าง หนึ่งร้อยเช่นกันจำไว้เลยนะครับเมื่อข้างบนหนึ่งร้อยข้างล่างก็ต้องหนึ่งร้อยข้างบนเท่าไหร่ข้างล่างเท่านั้นนะครับเพื่อให้ รายละเอียดของภาพเนี่ยมันไม่เสียไปนะครับ อ่ะทีนี้ใน Channel B ทำเหมือนกันนะครับใช้คำสั่งเดิมไปที่ adjust curve นะครับ หนึ่งร้อย อ่ะข้างล่างก็ หนึ่งร้อย นะครับ จำไว้นะครับว่า A เท่าไหร่ B ให้ตั้งเท่านั้นนะครับ เพื่อให้ไฟล์ภาพมันออกมาเนียน อ่า เราลองมากดดูครับ เห็นไหมฮะ สีมันจะสดขึ้น ลองเปรียบเทียบดูกับระหว่างอันเดิม เห็นไหมครับ กับอันที่ผม process ขึ้นมาใหม่นะ จะใช้คำสั่ง Channel Mixer นะฮะ ทีนี้ถามว่าจบขั้นตอนเลยไหม ยังไม่จบ เราต้องกลับมาเปลี่ยนโหมดนะครับ โหมดเดิมนะฮะ ให้กลับไปเป็น อาร์ จี บี อย่างเดิม เพราะว่ามิฉะนั้นเนี่ย เราจะไม่สามารถที่จะเซฟไฟล์ได้นะครับ เรามาดูอีกทีนะฮะ สีซีดกับ process เรียบร้อยนะครับ before after นะฮะ ถามว่าเอ๊ะ เราทำไปแล้วสีมันยังไม่สะใจหรือว่ายังสดไม่พอ เราจะทำอีกได้ไหม ได้ครับ ถือว่าเป็นการทวนคำสั่งเลยนะฮะ ไปที่ adjust นะครับ เราคืนค่าเดิมนะฮะ โหมดไปที่ Lab Color อีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วคลิกที่ Channel A นะครับ ไปที่ adjust แล้วก็ curve ทีนี้เอาอีกครับ หนึ่งร้อย นะครับ ข้างล่าง ให้เท่ากันนะครับ ทีนี้มาที่แท็บ B เหมือนเดิมครับ adjust curve คลิกที่จุดนี้นะ แถบนี้นะครับ ก็ หนึ่งร้อย นะครับ ข้างล่างก็ลบ หนึ่งร้อย จำไว้เสมอนะครับ A เท่าไหร่ B ให้เท่านั้นนะครับ บนเท่าไหร่ล่างเท่านั้นให้เท่ากันกับค่าเดิม เราลองมาดูครับ เป็นไงครับ ผลที่ได้มาคือสีสดกว่าเดิมเลยนะครับ ต้นฉบับครับ process เรียบร้อยครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยให้กลับไป ที่โหมดดังเดิม กลับคืนค่าเป็น อาร์ จี บี Color ฮะ เสร็จแล้วก็ทำการ Save as จำไว้นะครับ เวลาทำงาน process งานให้ใช้คำว่า Save as แล้วตั้งชื่อไฟล์ใหม่ นะครับ เพราะไม่ฉะนั้นอย่าไปยุ่งกับไฟล์เก่า เพราะฉะนั้นไฟล์ต้นฉบับเราไปยุ่งกับมันเมื่อไหร่เนี่ย กรณีที่เรา process แล้วเสียหายไปเนี่ย มันจะเอากลับคืนมาไม่ได้นะครับ ให้เซฟเป็นไฟล์ใหม่ทุกครั้งนะครับ จำไว้เลยนะครับ โอเคไปก็ อ่าครับ ทีนี้ก็เสร็จขั้นตอนในเรื่องของการ ปรับค่าสีเร่งสีภาพให้สีสดขึ้นสวยขึ้น สำหรับเทคนิคผมจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วพบกับ เทคนิคดีๆที่ผมจะนำมาเสนอใหม่ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ